โอเค ดีครับ ก็ อี พี นี้ เอาง่ายๆนะครับ เป็น อี พี สั้นๆสำหรับคน ที่จะทำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ โอเค ปกติ ปกติเวลาเรายืนยันตัวตนเราจะใช้เป็นไฟล์ พี เอส ดี อ่า ตัดต่อบัตรประชาชนจาก Photoshop ใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นวิธีง่ายๆที่เราจะไปใช้กันนะครับ เขาเรียกว่า Hi to Pro นะครับ เป็นอยู่ในเว็บไซต์ ตัวนี้มันง่ายแค่เราคีย์ข้อมูลลงไปเราก็จะได้เป็นไฟล์บัตรประชาชน เอาไปยืนยันตัวตนเฟซนะครับ อันนี้ อันนี้คือ คือสมัยก่อนมันต้องทำแบบนี้แหละ สมัยก่อน อันนี้ผมเอามาสอนเพื่อ เพื่อ เพื่อให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ บาง อันนี้ผมได้ตัวนี้ผมได้วิชามาจากลูกศิษย์ นะมาจากคนรู้จักนะครับ แกแนะนำมาให้ใช้ตัวนี้ดีสุดนะครับ ก็อันนี้ผมก็เอามาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะบางคนอาจจะรู้แล้วถ้ารู้แล้วก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็เอาไปดูนะครับ บางคนแม่งรู้แล้วก็มึงสอนเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูรู้แล้วอย่างเงี้ยครับ แต่ มองกลับกัน ถ้าคนยังไม่รู้เขาก็จะได้รู้นะครับ อะไรที่มันแบ่งปันได้ก็แบ่งปัน ประมาณนี้นะครับ โอเค วิธีทำทำยังไงนะครับ อันนี้คือเราเราจะใช้เป็น เป็นอ่า บัตร แต่บัตรไทยเราไม่มีนะ แต่สามารถใช้ได้หมดนะครับ อ่าอ่าในกรณีนี้เนี่ยผมจะใช้เฟซตัวนี้ สมมติเฟซตัวนี้ผมในกรณีที่บัญชีผมแดงใช่ไหม บัญชีผมแดงหรือผมอยากยืนยันตัวตนของผม เพื่อให้เฟซนี้มันเขียวทำยังไง วิธีทำบัตรไปดู ไปที่ Fake ไอ ดี เราก็สามารถเลือกได้เลย เราจะเอาใบไหน เราชอบใบไหนเราก็เลือกได้เลยครับ อ่าสมมติผมจะเอาใบนี้ โอเค ใบนี้อ่ะ บรรทัดแรกมันจะให้ใส่ ไอ ดี card นะครับ ไอ ดี card อันนี้ใส่มั่วก็ได้ สิบสาม หลักของเรานั่นแหละ ใส่ไปเลยนะครับ หรืออันนี้มันสามารถยืนยันตัวตนเฟซของเจ้าตัวเองก็ได้นะครับ ไม่ใช่เฉพาะเฟซผี นะครับ อ่ะ มาดู เราก็ใส่ไปซะเลข สิบสาม หลัก ต่อไปจะเป็นชื่อชื่อ Facebook เรา เราก็ไปดู เราก็ไปก๊อปมาซะ ชื่อ Facebook นะครับ มาวางใส่ช่องที่สองจะเป็น last name ก็คือนามสกุลนะครับ ก็ใส่เข้าไป สรารัตน์เข้าไป เพศอะไร เพศหญิงใช่ไหมครับ เพศหญิงแล้วก็ female วันเดือนปีเกิด นี่สำคัญ วันเดือนปีเกิดต้องให้ตรงกับ เจ้าตัวเฟซโดยตรงนะครับ ต้องให้ตรงกับเฟซนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาวันเดือนปีเกิดมั่วไม่ได้นะครับ ส่วนรูปหน้าตรงนี้นะครับ ในกรณีที่คนตัดต่อไม่เป็น คุณก็สามารถ ไปดาวน์โหลดรูปโปรไฟล์ตรงนี้มาใส่ได้เลย แต่ผมแนะนำให้เป็นหน้าตรงดีๆ ไปตัดต่อกราฟิกสวยๆนะครับ ให้มันเป็นหน้าตรงเหมือนเหมือนตัวนี้ นี่มันจะหน้าตรงแบบนี้ มันจะได้สวยนะครับ เราก็ไปหารูปที่มันหน้าตรงดีๆมาใส่อ่ะในกรณีที่เราไม่มีรูปหน้าตรงก็หยิบมาได้แต่มันจะไม่มันจะไม่ make sense นะมันมันจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับอ่ะถ้าเราไม่มีรูปเราก็กด random avatar ดู มันจะสามารถ random ให้เราได้ ปึ้งรอเห็นไหมมันจะ random หน้าอวตารเราขึ้นมานะครับ อ่านี่แหละเราก็ไปทำรูปอย่างเงี้ยเราไปหารูปอย่างเงี้ยมาเป็นในรูป Facebook เรานะครับเห็นไหมข้อมูลต่างๆที่เรากรอกลงไปมันจะโชว์ เห็นไหมปุ๊บปุ๊บวันเดือนปีกงปีเกิดอันนี้เลขสิบสามหลักเราก็ไปหามาดีๆใส่ซะนะครับนะ อ่ะ สมมติผมจะเอารูปตรงนั้นมาใส่อ่ะกดมาใส่เลยอ่ะกดเช็คดู เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวรอสลับก่อน โอเค ปึ้งมาแล้วเห็นไหมเราก็จะได้รูปบัตรแล้ว เป็นบัตรประชาชนเป็นบัตรที่เราจะไปยืนยันตัวตนเฟซนะครับวิธีเอามาใช้ใช้ยังไงอ่ะแล้วก็กดดาวน์โหลด เห็นไหมมันก็จะเป็นไฟล์รูปมาเลย นะครับ นี่มันก็จะเป็นไฟล์รูปมาเลยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน้าจอแป๊บนึง เดี๋ยวขอเปลี่ยนหน้าจอแป๊บนึงครับ โอเค Translate เห็นไหม เราก็จะได้รูปหน้าจอมา ไม่ใช่เราก็จะได้รูป บัตรประชาชนมาประมาณนี้ครับ เราก็ไปส่งยืนยันตัวตนเฟซได้เลยนะครับสำหรับคนที่เรียนออนไลน์กับผมหรือที่เคยเรียนมาแล้วนะครับก็มันมีคลิปที่วิธีการยืนยันตัวตนอยู่นะครับตอนนี้ Facebook มันเพิ่งอัปเดตได้ประมาณเกือบจะอาทิตย์ละ นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตลงในกลุ่มลูกศิษย์ผม นะครับสำหรับคนที่มาเรียนกับผมแล้วครับที่ว่า เรียนแล้วไม่ค่อยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ คือ เข้าใจครับน้อมรับทุกคำติชมทุกคนเลยนะครับผมเป็นคนสอนผมเป็นคนให้วิชานะครับผมก็ทำงานทำอะไรมาเยอะนะครับผมผมก็น้อมรับนะในสิ่งที่โดนตำหนิ นะครับ แต่สำหรับ คนที่ไม่เคยมาเรียนกับผม แล้วมาดูถูกเหยียดหยามกันอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เราไม่ไม่เคยรู้จักกันเลยมาดิสเครดิตมาอะไรมาป่วนมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้เราไม่สมควรทำเพราะเราทำงานเราอยู่วงการเดียวกันนะครับ เราทำงานเราเหมือนเราเหมือนกันอ่ะเราทำงานอยู่วงการเดียวกันทำอะไรเหมือนกัน มันมันมันไม่สมควรมาทำกันแบบนี้นะครับทั้งที่ต่างคนต่างเราทำงานนะครับเราไม่เคยไปโกงไม่เคยอะไรกัน ไม่เคยโกงไม่เคยกินใครนะครับ กินงานผมก็มีเยอะกันอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยมันมันไม่แฟร์นะครับก็ต่างคนต่างตั้งใจทำงานดีกว่าอย่ามาดิสเคดงเครดิตกันมันไม่ดีครับ เพราะบางคนยังไม่เคยมาเรียนกับผมเลยก็มาป่วนผมละ บางคนมาเรียนบางคนก็ชมผมก็เยอะบางคนผมทำงานให้ฟรีก็เยอะอันนี้มุมมองนี้ผมก็ไม่เคยออกมาพูด นะครับเยอะมากสำหรับคนที่มาเรียนแล้ว อ่าชมผมก็มีเป็นร้อยไม่ชมผมติผมด่าผมก็มีเยอะนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้มันผมว่าผมมองผมอาจจะมองผมว่าเอาง่ายๆ ถ้าคนมีความรู้ ผมว่าถ้าคนมีสิ่งมีมีสมองมีการศึกษา ผมว่ามันมันเป็นหลักการคิดง่ายๆคือ มันเป็นการพอใจของคุณทั้งสองฝ่าย คุณพอใจที่มาเรียน โอเค คุณมาเรียน คุณไม่พอใจ คุณก็ไม่ต้องเรียน แค่นี้เองหลักการคิดง่ายๆครับ อย่าไปซีเรียสนะเหมือนคุณจะไปซื้อขนมอ่ะ เหมือนคุณจะไปซื้อของอ่ะ คุณไปบังคับเขาซื้อได้ไหมล่ะคุณคุณเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ย คุณจะไปเอ้ยมึงจะเอาไหมเนี่ย กูขายรถเนี่ย มึงจะไปต่อยจะไปต่อยเขาจะไปกระชากคอเขามาซื้อมันก็ไม่ใช่ ประมาณนี้คุณพอใจที่จะเรียนมาเรียน ไม่พอใจก็ หรือไม่ชอบก็ไปที่อื่นแค่นั้นเองครับ ครับ คนที่อยู่วงการเดียวกันก็ ไอ้ที่เรายังไม่เคยรู้จักกันก็อย่าเพิ่งตัดสินคนนะครับ คือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ทำเฟซอวตงอวตารเข้ามาป่วนเราอย่างนี้ไม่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  work เท่าไหร่ครับทำงานสายเดียวกันนะครับ ถ้าคุณเจ๋งจริงคุณเทพจริงคุณอะไรจริง คุณก็ทำงานของคุณไปครับ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไปใครเอาไปศึกษาก็ไปศึกษาเอานะครับ อันนี้ทำคลิปสั้นๆให้ โอเค นะครับ